พาเราไปเปลี่ยนผ้าอ้อมสักคนหนึ่งได้ไหมนี่พี่เอกพ่อพี่ฝนมา
โอ้
นี่
โอ้ย
พ่อพี่ฝนมาดูดิ
ไหน <laughs>
แม่จับพี่ฝนโยนน้ำดูดิว้ายแม่หนูจมน้ำ
เอาแช่ <laughs>
And it went like this, say, oops, I got 99 problems singing bye bye bye. Hold up.
สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนด้วยนะครับ
โอแวะโอแวะโอแวะ
อะไรของพี่ฝน
สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะกลับมาพบกับพี่ฝนแล้ว
แล้วก็พี่เอก
วันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า
ทไวไลท์เดย์แคร์
Twilight Daycare โอแวะโอแวะ ใครร้อง โอ้นี่ไงเด็กข้างล่างนี่ไงเขาร้องอ่ะสงสัยอยากกินนมอ่ะทำไงดี
เออ เออ เด็กจากไหนเยอะแยะเลยเนี่ย
เด็กเพียบเลยอ่ะเอาล่ะเดี๋ยวพี่ฝนจะเป็นเด็กบ้างก็แล้วกัน
เลือกตรงไหนตรงเนี้ยเหรอ
นี่
ปึ๊ดอ้าวพี่เอกกลายเป็นเด็กไปแล้วอะ
พี่ฝนกลายเป็นเด็กไปแล้ว
แล้วทำอะไรได้มั่งเนี่ยเป็นเด็กอะ
ไม่รู้ดิ
อ๋อต้องกดสตาร์ทใช่ป่ะ
ใช่เดี๋ยว
นี่คือพี่เอกเหรอเนี่ยนั่ง
เดี๋ยว
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่เนี่ยเปียกอยู่ไหน
มันดูไม่รู้ว่าเป็นใครแล้วเนี่ย
โอ้ยอะไรล่ะ พี่ฝนอยู่เนี่ยไอ้นี่กำลังมีความสุขเฮ้ย
อ๋อ happy เหรอ happy เหรอ
โอ้ยมีเพื่อนมาอุ้มด้วยอ่ะดูด
ใคิ รอุ้มกันอยู่เนี่ย
เอมมาอุ้มพี่ฝนไปแล้วอุ้มไปไหนอ่ะ
ใครคือเอ็มมา อุ้มไปไหนอ่ะ โอ
เฮ้ย้ พี่เอกพี่ฝนโดนอุ้มไปแล้ว
ไปไหนแล้ววะ
อุ้มไปนอกบ้าน
โอ้แต่ละคนอุ้มกันใหญ่เลย
อย่าไปไหนไปไหน เริ่มโมโห เริ่มโมโหอ๋อพาเรามานี่พี่เอก นี่ดูนี่พาเรามาแกว่งชิงช้า
แล้วไปไหนกันแล้ววะ
นี่ไงพี่ฝนมาข้างนอกแล้วพี่เอก
พี่เอกโดนลักพาตัว <laughs> โบนัสอย่าหมุนเล่น
พามาแกว่งชิงช้าแล้วว่า
โอ้มีแกว่งชิงช้าด้วยเหรอ
โอ้แอะ โอ้แอะหิวอ่ะหิว
อยู่ตรงไหนเนี่ยชิงช้าเนี่ย
อยู่ข้างนอกนี่ไง เนี่ยนอกบ้าน พี่เขาพาพี่ฝนมาแกว่งชิงช้าแต่ตอนนี้หิวมากแล้วอ่ะ พี่ไม่พาหนูไปกินข้าวหน่อยล่ะคะ
เออ ก็บอกเขาดิพิมพ์บอกเขาว่าหิว
หิว
น้ำลายยืดแล้วพี่ฝนน้ำลายยืดแล้ว
พี่ฝนน้ำลายยืด โอเคเพื่อนมากินนมแล้ว
พาไปกินนมแล้วเหรอแล้วไหนนมมา
หิว หิว บอกเพื่อนก่อนหิว
หิวหิว
โอเคโอเคได้กินนมแล้ว
กินนมกินนม
คอยยังชั่วได้กินนมสักที
มาแล้วมาแล้ว
โถ
ว่าแต่ว่าขวดนมมาขวดนมมา
โอเค เขายังชั่วหน่อยได้กินนมแล้ว
ขวดนมขวดนม
แม่จ๋าเปลี่ยนผ้าอ้อมให้หนูที แม่จ๋า หนูฉี่ราด พิมพ์ยังไงล่ะเนี่ย
เอาขวดนมขวดนมเดี๋ยวพี่เอกคานไปเอาขวดนมเองก็ได้
แม่จ๋าหนูฉี่ราด
ทำไมคานไม่ได้อ่ะ คานกัน โอ้ยโดนแบกมาด้วย
โถแม่หนูฉี่ราดพาหนูไปเปลี่ยนผ้าอ้อมหน่อย
ทำไมมา
ทำไมไม่ พี่เอก ช่วยพี่ฝนด้วย
มีกดร้องไห้ด้วยอ่ะ
ปล่อยเรา
โอ้มีคนบอกเราเลี้ยงเก่งด้วย
ปล่อยเราไป โถ อย่าเราจะดื้อ
โอ้ยกินนมกินนม
เราจะ
กินนมกินนม เอานมมา
โถ
โอ้ดูหิวแล้วเนี่ยหน้าเหลืองแล้วดูดิตรงนี้หน้าเหลืองแล้ว
แม
เอานม่มานมมาพาเราขึ้นไปไหน
แม่จ๋า ปล่อยหนูเถอะหนูปวดฉี่ โอ๊ย
มันมีรายละเอียดบอกข้างล่างใช่ป่ะถ้าแบบเป็นสีเหลืองสีแดงข้างๆเนี่ยก็แบบ
ใช่ใช่ใช่
จะแย่แล้วใช่ไหม
โอเค
อยากอุ้มบ้าง
อย่าโยกหนูแรงแม่หนูปวดหัว โอ๊ยขำอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย
แล้วอุ้มมาสองคนเลย
ปล่อยหนูไปเถอะแม่ปล่อย
มันลงไม่ได้
ทำให้ตัวเราหนักพี่เอกทำให้ตัวเราหนักเรามานั่งเล่นของเล่นบ้างดีกว่าเดี๋ยวอย่ามาแย่งหนู
ทำตัวหนักเหรอ
อันสุดท้ายอ่ะทำตัวหนักอ่ะ
พี่เอกก็ทำตัวหนักอยู่นะ
ใช่
โอ้โอ้ยโดนลากโดน
เฮ้ย
ใครๆก็ลากพี่เอกมา
พาเราไปเปลี่ยนผ้าอ้อมสักคนหนึ่งได้ไหมนี่พี่เอกพ่อพี่ฝนมา
โอ้ย
นี่ พ่อพี่ฝนมาดูดิ
ไหน <laughs> ขนาดนั้นเลย
เฮ้ยโอ้เปลี่ยนผ้าอ้อมก่อนเพื่อนเปลี่ยนผ้าอ้อมเปลี่ยนผ้าอ้อมก่อนโอเค พี่ฝนน้ำลายยืด แม่ผ้าอ้อม้เต็ม
โอ ย กินยาด้วยกินยา เอายามา ได้เปลี่ยนยัง
แม่ผ้าอ้อมเต็มยัง
บอกผ้าอ้อมเต็มดิผ้าอ้อมเต็ม ต้องทำไงทำเอายากินยา
โอ้ย แย่แล้ว แม่ป่วนจะเริ่มแย่แล้วอาการเริ่มแย่แล้ว
ฮะ พอกันเลยตรงนี้โบนัสก็แย่แล้วเนี่ย อ้าวนี่ เปลี่ยนต้องเปลี่ยนคนดูแลเข้ามาแทนก่อนเพราะว่าอันนี้ต้องเป็นคุณหมอได้
โอ้โหดูดิเพื่อนพาอาบน้ำอย่างดีดูดิดูแม่ปวดดิแม่จ๋าพาหนูเปลี่ยนผ้าอ้อมหน่อย
โอ้ยตรงนี้ขอหลอกล่อกินยาได้ด้วยนะ
เปลี่ยนยังไงโต
เอายามาแล้วนี่ฮะ
พี่เอก พี่เอก เปลี่ยนคนเลี้ยงได้ไหม แม่ ขอแม่ใหม่นะ
เปลี่ยนแม่เหรอ
เฮ้ยขอหนูพ่อ พ่อ พ่อมาเอาหนูไปจากแม่ที พ่อ พ่อพาไปแล้ว
อ๋อมาเอาน้ำให้กินเหรอตรงเนี้ย
โอ้ยโอเคเดี๋ยวพ่อพาไปเลี้ยงเองลูก
อ๋อ
นี่นี่นี่พี่อยากดูพ่อเลี้ยงนี่
มี เอามาใส่กระบะทำอะไรอ่ะ
อาบน้ำ
อาบน้
โอเคโอเคโอเค happy ขึ้นมาหน่อย โอเค พาหนูไปเปลี่ยนผ้าอ้อมแล้วนี่พี่เอกพ่อพามาเปลี่ยนผ้าอ้อมแล้ว เปลี่ยนผ้าอ้อมให้หนูหน่อยพ่อ
ฮะ
โอ้พาไปนอนเหรอ
พอโบนัสจับพี่เอกปุ๊บอึปั๊บเลย
โอเค พี่เอกพ่อพาพี่ฝนมานอนเฉย
เออแดงทุกอย่างก็ต้องค่อยๆทำไปทีละอัน
โอเคเอาตื่นแล้วเอาโอเคเปลี่ยนคนเลี้ยง
โอ้ ดู มาแล้วมาแล้วตอนนี้โบนัสมีประสบการณ์ในการเปลี่ยนผ้าอ้อมแล้วนะครับก็เอาพี่เอกโยนลงไปแล้ว
แม่ เปลี่ยนผ้าอ้อมให้หน่อย
<laughs>
เปลี่ยนหน่อยขอเปลี่ยนขอเปลี่ยนโธ่จะแย่งกันไปไหน
ใครไปดูพี่ฝนหน่อยดิ
โถ่เอ้ย เร็วเนี่ยแทบจะคลิกเองแล้วเนี่ย แม่จ๋าเปลี่ยนให้หนูสักทีโอ้ยแม่ร้องไห้กัน
อยู่ไหนเนี่ยข้างนอกเหรอ
อยู่ในห้องเปลี่ยนผ้าอ้อมเนี่ยพี่เอกพี่ฝนยังไม่ได้เปลี่ยนผ้าอ้อมสักทีนะขี้จมแล้วเนี่ย
อะไรกันเนี่ย เฮ้ยของพี่เอกเขียวหมดเลยโอ้โหแต่ละคนมาดูแลดีๆทั้งนั้นเลย
ขี้จมเลยอะ โอ้ยแย่แล้ว อาการเริ่มไม่ดีพ่อ พ่อ พ่ออุ้มหนูที โอเค พ่ออุ้มแล้วโอเคพ่อเปลี่ยนให้หน่อย
น่าจะรอดแล้วน่าจะรอดแล้ว
พ่อบอกทำไรลูกผมเปลี่ยนผ้าอ้อมให้หน่อย
โอ้ย มาแล้วตอนนี้
เปลี่ยนผ้า
เฮ้ย พี่เอกเขียวหมดเลยอ่ะ
พี่ฝนเนี่ยแดงหมดแล้วจะตายอยู่แล้วเนี่ย
เขียวทุกอันเลย
มาแล้วมาแล้วพ่อมาแล้วพ่อเปลี่ยนผ้าอ้อมแล้ว วันนี้มีลุ้นด้วยมีลุ้นจะได้เปลี่ยนผ้าอ้อมแล้วเว้ย
แหม happy happy เป็นไงของพี่เอกอยู่สบายใจดี
โอ้โหสบายใจมากเลยดูพี่ฝนดิทุลักทุเลมากเลยเนี่ยเอาเร็วเร็วจับนอนเร็วเร็วเร็วสิ โยนขึ้นไป
พาไปเล่นน้ำด้วย
โยนขึ้นไป เร็วเพื่อนโถ โถเพื่อนเปลี่ยนสักที เปียกพี่ฝนคานไปข้างนอกแล้วโอเคแม่พาไปเล่นข้างนอกแล้วไม่ไหวพอองค์พออ้อไม่เปลี่ยนแล้วจับโยนน้ำไปเลย
เอาแม่มาแล้วเหรอ
แม่จับพี่ฝนโยนน้ำดูดิว้ายแม่หนูจมน้ำ
เอาแช่ <laughs> ทำไมโยนลงไปแก
โธ่แม่ทำอะไรหนูเนี่ย แม่ ปล่อยหนูไปเถอะ
เฮ้ยตอนนี้ใครมาอุ้มพี่เอกแทนแล้วเนี่ยอันนี้
โอ้ยโอ้ย
ใครมาอุ้มพี่เอก
โอ้ยพี่เอกดูดิแม่ปล่อยหนูจมน้ำโอ้ยโอ้ย
เลี้ยงดีเลี้ยงดี
โอ้ยไม่ไหวแล้ว โอ้ยเหนื่อยแล้วอ่ะพี่เอกโอ้ยไม่ไหวแล้วพี่เอกอยู่ไหนพี่ฝนเริ่มแย่แล้วอาการไม่ค่อยดีป่วยก็ป่วย
พี่เอกก็แย่เหมือนกันเนี่ย
ดูดิผ้าอ้อมก็ไม่ได้เปลี่ยน เปลี่ยนผ้าอ้อมแล้วเพื่อนรู้ เย่ เฮ้ยพี่เอกพี่ฝนได้เปลี่ยนผ้าอ้อมแล้วสุดยอด
ฮะเพิ่งได้เปลี่ยนผ้าอ้อมเหรอ
ใช่โอ้โหสุดยอดเลยเฮ้ยก็ยังชั่วหน่อยเฮ้ยอารมณ์ดีแล้วโอเค
เพิ่งจะได้เปลี่ยนผ้าอ้อม โอ้
ป่วยแม่ป่วยป่วย
โอ้ แม่ปวดบอกว่าทำยังไง โอ้โหแล้วแม่ปวดลากไปลากมาเลี้ยงอยู่ต้องพักใหญ่ เป็นไงอือออกใช่ไหมลูก
แม่หนูป่วย
อือออกมาอือออกมาเปื้อนผ้าอ้อมใช่ไหมลูกเอาไปโยนลงน้ำซะตุ๋ม
แม่หนูป่วย โอ๊ยไม่มีเสียงแล้วอ่ะตอนเนี้ย เปียกอยู่ไหนเนี่ยบอกเพื่อนดิบอกพี่ฝนไม่มีเสียงแล้วโอเคเอามาด้านหน้าดีกว่า โอ้โหดูแม่ป่วนเราสิพี่เอกตอนนี้เพิ่งจะรู้ใจเราเนี่ยพามาเที่ยวเล่นแม่อย่าโยนหนูลงน้ำอีกนะ
อ้าวทางนี้นะ
โอ้ยเป็นการแบบเป็นเด็กที่แบบทุลักทุเลมากเลยอะพี่เอกดูดิเป็นแบบความทรงจำเป็นประสบการณ์นี่ใช่ไหม
ดูประสบการณ์พี่เอกกับพี่ฝนดีนี่พี่เอก happy เห็นป่ะดูดิ <laughs> ดูพี่ฝน
ดูพี่ฝนดิ พี่เอกอยู่ไหนอะ
นี่อยู่น้ำนี่ไง
แม่จะโยนหนูลงน้ำเหรอ
กำลัง จะลงน้ำแล้วมั้ง
โอ้ประสบการณ์นี้แบบเป็นประสบการณ์ที่ไม่รู้ลืมเลย
เจ็บฉี่กระเด็นหรือน้ำอะไรเนี่ย
แม่เลี้ยงดีจัด เอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ
วันนี้
พี่เอก
สมเอกแล้วก็สมฝน ก็ต้องขอลาไปก่อน <laughs> จะร้องตลอดเลยใช่ไหมเนี่ย โอเคไปเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า